สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูที่ดินแปลงสวยๆ หน้าเป็นคลอง สาธารณะนะ นี่ ฝั่งเป็นถนน และนี่ คือแปลงที่เราจะขาย นี่คือบ่อ ครึ่งหนึ่ง เป็นถนนครึ่งหนึ่ง สวยไหม นี่มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ใหญ่มาก ร่มรื่น ท่านใดที่สนใจ ติดต่อผ่านผมได้เลย แต่ผมจะไปให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ นี่ นี่คือแปลงจากด้านหน้า นี่คือถนนสาธารณะ คอนกรีตเลยนะ สวยเลยล่ะ เหมาะจะทำบ่อปลา ทำเกษตร แปลงเล็ก แปลงใหญ่ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไปใต้คลิปนะ สนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ที่ดินจังหวัดสมุทรสาคร